สวัสดีจ้า มื้อนี้นะคะ แม่แอ๋วจะพามากินตำส้มตำหมูทอด แล้วก็ส้มผัก อันนี้นะคะ มากินข้าวกลางวันด้วยกันนะ อุ้ย ผักก็อยากโชว์เหลือเกินนี่ เยอะแยะมากมาย เพื่อนๆ จ๋า เพีย อุ้ย แม่แอ๋วก็ชอบกินผักนะคะ ผักสดๆ เลยเนี่ย ผักปลูกเองนะคะเนี่ย ปลูกเอง นี่ค่ะ แต่อันนี้ก็สลัดก็ไม่ได้ปลูกนะคะ โอ้ย อยากกินแล้วล่ะ มาเด้อจ้ะ ว่า อุ้ย กรอบมาก โอ้โห กรอบ อื้อหือ กุ้งทอดก็มีนะคะ อื้อหือ ห่อ ห่อค่ะ หมู อื้อหือ อื้อหือ ส้มผัก อื้อหือ มาก อื้อหือ อันนี้ผักหอมหน่อยเนาะ แซ่บๆ ผักกระเทียมก็มีเด้อ ผักกระเทียมอ่ะ กระเทียมเนาะ เทียมอ่อน กินได้นะคะเนี่ย กระเทียมอ่อนก็ได้ แซ่บเด้อเนี่ย โอ้ อร่อย ปลาทู ไข่เมี่ยง นัว นัวมาก ใบกระเทียม กินกับส้มตำอร่อย อร่อย ตำส้มใส่มะกอก หมูทอด ใส่เมี่ยง ห่อเป็นเมี่ยง อร่อย ผักเนี่ยกรอบมาก กระเทียมอ่อนเนาะ อุ๊ย อีกุ้งนะ กุ้งน้อย ม่วง อื้อหือ หมด หมากแป๊บ ไทบ้านเซา ไทลุ่มเอิ้นหมากแป๊บนะ กินกับตำส้มได้นะคะ อื้อหือ อร่อยค่ะ เยี่ยม หมูทอด กินเป็นเมี่ยง สลัดเนี่ยอร่อยมากๆ สุดๆ กินแบบบ้านๆ อร่อยมาก โอ้ย แมงวันก็เยอะ โอ้ย แซ่บ จะหมดละเพื่อนๆ โอ้โห อื้อหือ อร่อย ฟินเฟอร์ อื้อหือ ผักบุ้ง ผักบุ้งก็เป็นผักบุ้งนานะคะ อื้อหือ อื้อหือ สวยงาม แป๊บ แป๊บเดียว อื้อหือ อิ่ม หมูทอด สุดท้ายก็ มะกอก อื้อหือ หวานปาก คลิปนี้นะคะ แม่แอลก็ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้คลิปต่อไปว่าแม่แอลจะพามากินอะไรต่อเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้คอมเมนต์ให้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย